อันนี้เราไป cross country ใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นประเภทไหนอะครับก็คือเหมือนว่า
ตอนนี้เรากำลังนำท่านขึ้นสู่ถ้าไม่ใช่ดิเรากำลังขับรถพาไปนะครับ
cross นี่มันแปลว่าอะไร
cross country ครับผม
ทางลูกรัง
ทาง country ก็คือเหมือนชนบทเหมือนทางอะไร
อ๋อ
ทางลูกรัง
อย่างเงี้ย ทางลูกรังทางอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าเขาแข่ง cross เขาก็แข่งตามภูมิประเทศอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อฮะ
ไม่ต้องขับปรับสนามไม่ต้องทำมาถนนแบบนั้นเลยนะเงี้ย cross country
สวยมากนะครับชิดซ้ายครับ นี้นะครับเราจะได้สัมผัสนะครับ BFGoodrich Heritage ครับหรือว่า ตำนานของยาง SUV All Terrain นะครับ BFGoodrich All Terrain ครับ มานะครับ เมื่อเรามาคุยกันเรื่อง All Terrain ก็มีเรื่องให้เล่าให้ฟังนะครับ บอกว่ายาง All Terrain เนี่ยของ BFGoodrich เป็นยาง All Terrain เส้นแรกของโลก แล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับกันมาจนปัจจุบันครับ BFGoodrich เนี่ยเป็นคนที่คิดค้นนะครับยาง All Terrain ขึ้นมาเป็นคนแรกของโลกครับเมื่อก่อนไม่ได้มีการ แบ่งประเภทของยางออกมาชัดเจนเหมือนปัจจุบันนะครับ
แล้วยาง all terrain เป็นไงครับ ช่วยอธิบายนิดนึง
All terrain มันมียางธรรมดาใช่ไหมครับยางมัด มัดแปลว่ามันเป็นโคลนนะ แต่ all terrain เนี่ยก็คือก้ำกึ่งอ่ะไปได้อยู่กลาง
อ๋อ
คือ
กลาง <laughs> อยู่กลาง
ยางสำหรับรถออฟโรดมันมีสามประเภท
หลังจากที่ยาง All Terrain ของ BFGoodrich ได้ออกมาสู่ตลาดนะครับ
มี highway terrain มี all terrain แล้วก็มี
ได้รับความนิยมนะครับจนกระทั่งสุดท้ายยี่ห้ออื่นก็ทำตามกันไป
mud terrain อ๋อ
ดอกมันก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่ถ้าพวกดอกละเอียดก็ยางทางเรียบใช่ไหม
เราก็ไม่สามารถจะใช้ชื่อ All Terrain ได้นะครับก็จะเขียนเป็น A/T
ยางรถแข่งก็ยิ่งมนไปเลย
อ่า
ไม่ต้องรีดน้ำแต่ อย่างพวกนี้มันต้อง
เนี่ย ยางอยาง
เนี่ย
mud
มันจะเป็น step อย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็น step เลย
ก็
อันนี้เป็นยางไฮเวย์
30 ปีมาแล้วครับ
ยางถนนเรียบ
ที่ยาง All Terrain เส้นแรกเกิดขึ้นครับ
ยางอแล้วก็ยาง mud ดอกหมดนะ
ทีนี้เราก็กำลังจะพาไป cross country กับนักแข่งประสบการณ์ 30 ปีอายุการแข่งเท่ากับอายุยาง
<laughs> เป็นสาวอายุอีก
อาจจะต้องมีฝุ่นกันเล็กน้อยนะครับผม
เล็กน้อยเหรอวะ
มองมาจากบนเขาแล้วเล็กน้อยใช่ไหมฮะ เยอะพอสมควรนะครับก็ สนุกแน่นอนครับผม
ที่เรานึกว่าข้ามไปได้มันต้องอ้อมน้ำเข้าไปใน
เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ